สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ไอทีบ้านๆครับนะฮะวันนี้ ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ หาดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับนะคลิปนี้นะนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ที่ใช้เฉพาะเลยนะครับนะคลิปนี้เพราะว่าผมก็ใช้ Windows สิบ อยู่นะครับ เริ่มจากเราเริ่มใช้คอมขั้นพื้นฐานมาแล้ว ทีนี้เราก็จะมาถึงการดาวน์โหลดโปรแกรมแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมง่ายๆ จาก Microsoft Store นะฮะ Microsoft Store ของ Windows สิบ นะครับ วันนี้เรามาเริ่มเรียนรู้การดาวน์โหลดกันตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จำเพาะเจาะจงอีกทีหนึ่งการดาวน์โหลดในเว็บเบราว์เซอร์ตัวนั้นก็น่าจะไปคลิปถัดไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยก็เลือกดูนะครับว่าต้องการโปรแกรมไหนก็มีเยอะอยู่นะนะครับ ถ้า Microsoft Store นะครับเนี่ยนะ Microsoft Store เนี่ยของท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ไม่ได้อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะ ไม่ได้อยู่ที่หน้าจอก็เหมือนเดิมนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม Start นะครับนี่นะ คลิกที่ปุ่ม Start แล้วก็เลื่อนลงมาหานี่เลยครับเนี่ย Microsoft Store นะ Microsoft Store ถ้าเกิดจะเอาไปโชว์หน้าเดสก์ท็อปก็เหมือนเดิมนะครับ ผมได้สอนไปแล้วนะ ก็คือกดเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากออกไปครับเนี่ยฮะเขาก็จะออกมานะครับ แต่ตอนนี้ผมออกมาแล้วอันนึง อันนี้ก็เลยเป็นอันที่สองนะ เป็นไอคอนที่สอง เดี๋ยวผมลบอันนี้ออกกันละกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเข้าไปหาดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดง่ายๆนะ คลิปนี้นะ ง่ายๆเลยนะครับ ผมคิดว่าท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ย น่าจะมีโปรแกรมที่ต้องการแหละอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำวิธีการดาวน์โหลดนะครับ มา พอเราได้ Microsoft Store มานะครับ ไอคอน Microsoft Store นะ เราก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกนะ ดับเบิลคลิกมาแล้วก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเปิดเต็มจอเลยนะครับ นี่นะ สังเกตด้านซ้ายมือนี่นะครับ นี่นะ ด้านซ้ายมือนี่เขาจะมีนะครับ มีเลือกเกมกับแอปนะครับ นี่นะ เราก็เลื่อนลงมา ก็มีเยอะอยู่นะครับ นี่นะ ก็มีเยอะอยู่นะครับ เนี่ย เยอะอยู่นะเผื่อท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดเนี่ยสนใจที่อยากจะได้โปรแกรมอะไรล่ะเนี่ย อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่าง ไลน์ นะครับ เราอยากอาจจะติดตั้ง ไลน์ ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือ TikTok หรือ Facebook หรือ Messenger นี่นะฮะ นี่ประมาณนี้เลยเนี่ยฮะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาดาวน์โหลดโปรแกรมไหนดีล่ะง่ายๆเนาะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาเป็นอ่า Netflix ละกันนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่น วันนี้ผมจะดาวน์โหลดแนะนำตัวอย่างนะครับ แนะนำตัวอย่างการดาวน์โหลดก็คือเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการโปรแกรมไหนนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการโปรแกรมไหนเนี่ย ก็ให้เราคลิกไปที่โปรแกรมนั้นเลยนะฮะ เนี่ย คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะ ปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะฮะ แล้วก็รอสักครู่นะ เนี่ยฮะพอมาถึงหน้านี้ นะครับพอมาถึงหน้านี้เนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยฮะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็นี่เลยนะครับนี่นะถ้าเกิดเราจะติดตั้งเนี่ยก็ให้เราคลิกตรงรับนี่ได้เลยนะครับนี่นะคลิกตรงรับนี่ได้เลยนะครับก็คลิกเข้าไปเลยปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วก็รอเขาดาวน์โหลดสักครู่นะครับนะรอเขาดาวน์โหลดสักครู่นะครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการนะครับเริ่มต้นการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็รอสักครู่ ตรงนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับเผื่อท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดเนี่ยที่เข้ามานะฮะเข้ามาเนี่ยก็ลองเลือกหาดูเผื่ออยากได้โปรแกรมอะไรแบบอ่าเอาไว้ติดเครื่องนะครับไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลง หรือจะเป็นจุกก็มีนะเยอะอยู่นะมีจุกมีพวกฟังเพลงออนไลน์หรือพวกอะไรพวกนี้ก็เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะลองเข้ามาเลือกหาดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะแนะนำวิธีการดาวน์โหลดแบบง่ายๆนะครับเนี่ยนะดาวน์โหลดใน Microsoft Store เนี่ยจะง่ายมากเลยนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปดาวน์โหลดในเว็บเบราว์เซอร์เพราะว่าในเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยจะค่อนข้างมีวิธีการแล้วก็หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับตรงนี้เสร็จแล้วครับเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะเนี่ยเสร็จแล้วครับเนี่ยถ้าเราจะเปิดตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ผมขอแนะนำว่าเดี๋ยวผมเอาตัวนี้เก็บลงมาก่อนนะครับเนี่ย พอเราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยไอคอนเขาจะยังไม่ได้อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปเรานะครับเดี๋ยวเราจะหาไม่เจอนะก็ให้เรามาคลิกที่ปุ่ม Start เหมือนเดิมนะครับนี่นะ คลิกที่ปุ่ม Start แล้วก็นี่เลยนี่ครับเนี่ย Netflix สมมุติว่าอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรก็ให้มาคลิกที่ปุ่ม Start นะครับคลิกที่ปุ่ม Start แล้วก็หานะหาโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดนะครับเขาจะมาอยู่ในนี้นะเขาจะไม่ยังไม่อ่าเขาจะยังไม่ไปโชว์ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับเราต้องลากออกไปนะครับก็คือกดเมาส์ค้างซ้ายไว้แล้วก็ออกไปเลยเนี่ยครับ ทีนี้พอเวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราก็ดับเบิลคลิกนะครับหรือถ้าเป็นโปรแกรมไหนที่เขาอยากจะให้เราลงชื่อเข้าใช้เราก็ลงชื่อเข้าใช้ตามระบบของเขาที่เขาต้องการนะครับนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้นะให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดเนี่ยลองเข้ามาหาดูนะครับนะลองเข้ามาหาดูก่อนนะ ลองเข้ามาหาดูเผื่อมีโปรแกรมที่เราต้องการที่เราอ่าอยากจะได้ไว้อ่าติดเครื่องของเราเนี่ยผมคิดว่าก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นะครับนี่นะเลื่อนลงมาก็เยอะอยู่นะมีเยอะอยู่ครับหลายอย่างนะหลายประเภทนะมีรวมทั้งเกมด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดที่แบบเป็นคอเกมนะอยากจะดาวน์โหลดเกมให้ลูกๆและหลานนะครับ ดาวน์โหลดเกมให้ลูกๆและหลานเล่นเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับเนี่ยเยอะอยู่นะเพียบเลยนะฮะลองเข้ามาเลือกหาดูวิธีการดาวน์โหลดก็เหมือนกันนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็เหมือนกันเลยนะครับไม่ยุ่งยากนะ วิธีการดาวน์โหลดก็จะเหมือนกันแหละอ่าเดี๋ยวผมดูในโปรแกรมนี้แล้วก็คลิกเข้ามาเหมือนเดิมครับเนี่ยพอคลิกเข้ามาก็จะเหมือนกันแหละครับวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายนะฮะเราก็คลิกรับนะครับ รับเสร็จนะครับรับเสร็จก็ไปหาเหมือนเดิมที่ปุ่มนี่เลย Start เมนูนะครับเขาจะมาอยู่ในนี้นะนะครับนี่นะเขาจะมาอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้พอเวลาเราดาวน์โหลดเนี่ยสมมุติว่าเราดาวน์โหลดผิดนะครับเนี่ยผมสมมุติว่าผมดาวน์โหลดติ๊กไออ่า Netflix มาเนี่ยผมดาวน์โหลดผิดนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นวิธีการดาวน์โหลดนะครับทีนี้จะเป็นวิธีการลบนะครับนะสมมุติว่าเราดาวน์โหลดผิดหรือว่าเราดาวน์โหลดมาแล้วเราจะไม่ใช้เราจะลบทิ้งเราจะไม่ใช้แล้วแอปนี้ก็วิธีการลบก็ง่ายๆนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม Start นะครับเหมือนเดิมนะให้คลิกที่ปุ่ม Start นะครับนี่นะ ให้คลิกที่ปุ่ม Start นะคือวิธีการลบเนี่ยวิธีการถอนโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดจาก Microsoft Store เนี่ยเขาจะไม่เหมือนเวลาเราติดตั้งที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดมาจากเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเราต้องไปที่ Control Panel นะแล้วก็ไปลบข้างในนู้นนะครับแต่วิธีการที่เราดาวน์โหลดมาจาก Microsoft Store เนี่ยเราต้องลบแบบนี้นะครับต้องถอนโปรแกรมแบบนี้นะนะครับนี่นะคลิกที่ปุ่ม Start นะครับสมมุติว่าเราจะลบ Netflix ออกเพราะว่าเราไม่ใช้แล้วก็ให้คลิกขวานะครับ คลิกปุ่ม Start นะครับแล้วก็คลิกขวานะครับนี่นะเนี่ยฮะ เขาก็จะขึ้นมาคำสั่งเนี่ยฮะถอนการติดตั้งเห็นไหมครับนี่นะถอนการติดตั้งนะเราก็คลิกซ้ายครับปึ้งเข้าไปนะครับและนี่เลยระบบจะถอนการติดตั้งแอปนี้จากข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับเนี่ยเราก็คลิกถอนการติดตั้งไปเลยปึ้ง แล้วก็รอสักครู่นะครับแล้วก็รอสักครู่นะ เดี๋ยวเขาก็จะถอนโปรแกรมนี้ออกนะครับจะลบโปรแกรม Netflix เนี่ยออกเนี่ยฮะออกไปแล้วนะครับเนี่ยออกไปแล้วนะครับ พอออกไปแล้วนะครับออกจากเครื่องไปแล้วเนี่ยเราก็ลบไอคอนทิ้งไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ได้ลบไอคอนให้เรานะเราก็ลบไอคอนนี้ออกไปปึ้งเข้าไปนะครับ วิธีการนี้จะง่ายนะครับวิธีการที่เราดาวน์โหลดจาก Microsoft Store นะครับเนี่ย อันนี้เป็น basic นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนรู้กันลึกเข้าไปกว่านี้นะครับลึกเข้าไปกว่านี้นะ เพราะว่าอันนี้คือ basic เลยวิธีการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็วิธีการอ่าถอนการติดตั้งนะครับอันนี้ดาวน์โหลดจาก Microsoft Store เนี่ยจะง่ายนะสำหรับมือใหม่นะครับซ้อมมือไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปนะครับผมจะพาไปดาวน์โหลดในเว็บเบราว์เซอร์สำหรับโปรแกรมจำเพาะนะสำหรับโปรแกรมจำเพาะเลยสมมุติว่าเราอยากจะได้โปรแกรม Winamp หรือเราอยากจะได้โปรแกรมอ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับแต่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะเหมือนเดิมท้ายคลิปก็คือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ไอทีบ้านๆด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ